ขอบคุณพระเจ้าที่หลายๆครั้งที่อ่านบท รู้สึกว่ายากมากๆเลยอะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดบทละครเรื่องนี้ออกมาได้ดีที่สุดยังไงในขณะที่อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่ามันยากมากเลยเกินความสามารถของเรา แต่นอกจากการที่เราทำอย่างสุดกำลังของเราสิ่งที่ทำทุกๆฉากในละครเรื่องนี้คือ การอธิษฐานแล้วก็พระเจ้าคะหนูสุดกำลังของหนูแล้วหนูขอฝากทุกๆฉากไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยแล้วหนูก็ผ่านทุกๆฉากมาได้ หลายๆครั้งมาในงานประกาศรับรางวัล มาในแค่เพียงคนร่วมงานบางครั้งมาเพียงประกาศรางวัลบางครั้ง มาเข้าชิงแต่ก็ไม่ได้อะไรกลับไป แต่ก็ไม่เคยรู้สึกว่าท้อใจกลับรู้สึกว่า จะ จะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มีโอกาสขึ้นมารับรางวัลบนเวทีนี้ทำให้เป็นแรงบันดาลใจทำให้ปุ๊กลุ๊กรู้สึกว่า ปุ๊กลุ๊กอยากมีโอกาสขึ้นมารับรางวัลบนเวทีนี้ในฐานะนักแสดงที่มีความสามารถเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณรางวัลรางวัลนี้ที่จะไม่หยุดพัฒนา แต่จะขอสัญญาว่าจะขอเป็นนักแสดงที่ตั้งใจแล้วก็ถ่ายทอดจิตวิญญาณของตัวละครตัวนั้นอย่างสุดกำลังเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ขอบคุณแฟนละครทุกคนค่ะ
โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจ และอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป